สวัสดีค่ะ เกเก้ค่ะมื้อนี้นะคะ พบกับรายการสารคามตามรีวิวนะคะ กับเกเก้เช่นเคยนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้นะคะ เกจะเข้ามาพูดคุยลูกค้านะคะ ถึงบ้านลูกค้าเลยนะคะได้ยินข่าวว่าลูกค้าท่านนี้เนาะค่ะเนาะมีทั้งรถเกี่ยวนวดข้าวนะคะแล้วก็รถแทรกเตอร์เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ค่ะ เกสิเข้าไปสัมภาษณ์แบบคุ้มๆเลยค่ะทั้งสองรุ่นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าไปเลยดีกว่าค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอสัมภาษณ์จักหน่อยแน่เนาะ
ครับ
ค่ะอ่าคุณพ่อชื่อว่าจั่งใดค่ะ
อังกูลกองตุ้นครับ
ค่ะ พอดีว่าเห็นคุณพ่อมีรถคูโบต้าเนาะค่ะเนาะอ่าเราคือได้ไปเลือกซื้อรถคูโบต้าอยู่สารคามค่ะคุณพ่อมีผู้ใดแนะนำมาบ่
ครับ บ่ครับไปเองครับ
ไปเองแม่นบ่ค่ะ
ครับ
อ่าเป็นหยังเราคือได้เลือกใช้รถคูโบต้าค่ะคุณพ่อ
มักคูโบต้าไหมครับ
อ่าคือเคยใช้รุ่นน้อยมาบ่ค่ะหรือว่าเราเลือกซื้อรุ่นใหญ่เลย
เลือกซื้อรุ่นนี้เลยครับ
ซื้อรุ่นใหญ่เลยเนาะค่ะเนาะแล้วเป็นหยังเราคือได้เลือกใช้อ่ารุ่นนี้ค่ะ
ครับ ความมักรุ่นนี้มันใช้ได้ทุกระบบครับ
อ๋อทุกระบบ
น้ำก็ได้ โคกก็ได้นี่ครับ
อ๋อก็เลยเลือกใช้รุ่นนี้เนาะเป็นจั่งใดค่ะผลตอบรับใช้งานดีบ่
ครับ ใช้ดีครับ
งานที่เราใช้นี่ส่วนมากเป็นงานส่วนตัวหรือรับจ้างพร้อมค่ะคุณพ่อ
งานส่วนตัวครับ รับจ้างครับ
ทั้งสองเลยแม่นบ่ค่ะเคยมีปัญหาอิหยังบ่ค่ะเคยเจอปัญหาอิหยังกับรถแทรกเตอร์เราบ่
ครับ ก็บ่มีหรอกครับ
บ่เคยเจอเนาะค่ะเนาะรุ่นนี้เนาะค่ะเนาะเราเลือกใช้ก็ถือว่าเป็นรุ่นรุ่นแรกๆเนาะค่ะเนาะของพ่ออันรุ่นนี้เราซื้อมาจักปีแล้วค่ะคุณพ่อ
ครับ เจ็ดปี เจ็ดปีอะดีครับ
โอ้เจ็ดปีแล้วเนาะค่ะเนาะโอเคเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิขอเบิ่งการทำงานจักหน่อยเนาะค่ะพ่อเนาะเดี๋ยวขับรถให้เบิ่งแหน่เนาะค่ะเนาะโอเค
ครับ คูโบต้ามหาสารคาม เพราะเราครอบครัวเดียวกัน